มาแรงหยุดไม่อยู่จริงๆครับ พ่อหนุ่มแรปเปอร์ YOUNGJ บัตรอุดร ผู้ที่อยู่เหนือทุกวงการ ทุกดราม่าเพราะไม่ว่าเขาจะไปอยู่วงการไหน ก็มีเรื่องจี้ให้เราได้มาพูดถึง และสำหรับดราม่าวันนี้นะครับ ผมก็ขอย้อนเวลากลับไปช่วงที่ YOUNGJ และ KingSoyer ได้รู้จักกัน จากหนุ่มแรปเปอร์สาย trap วันนั้น YOUNGJ จึงได้เข้าสู่วงการเกมเมอร์นะครับ ด้วยการผลักดันจากพี่ชายหลาย ๆ คนในวงการเกมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมาลีสวยมาก KingSoyer นะครับทำให้ YOUNGJ เนี่ยได้กลายเป็นดาวดวงใหม่ในวงการสตรีมเมอร์นะครับ ไม่ว่า YOUNGJ จะไลฟ์สด จะ stream หรือจะอะไรก็ตาม YOUNGJ ก็มักจะได้ยอด donate เป็นกอบเป็นกำจนกระทั่งวันดีคืนดีครับ ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะครับ YOUNGJ ของเราเนี่ยได้ทำการไลฟ์สด และได้แฉ KingSoyer ผ่านทางแพลตฟอร์ม TikTok นะครับ ผมได้ทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูตรงตัว i ละกัน โอเคเราไปกันต่อ และหลังจากที่ YOUNGJ ของเรานะครับได้ทำการลงจากไลฟ์สด YOUNGJ ของเราเนี่ยได้ทำการโพสต์ผ่านแพลตฟอร์ม Facebook นะครับเชิงประมาณว่า
ไอ้คิงโม happy และอารมณ์ดีแพ้มบอกรักกูจะให้เงินเดือน500,000ไอ้ซัสถึงเวลาจริงหาข้ออ้างมาทุกอย่างว่าทำไมไม่จ่ายกูนั่นนี่ มึงพลิกลิ้นก็คือพลิกลิ้นดีคิง ยอมรับมั้งตืดมึงเด็กเก่งเขาเชื่อมึงเพราะมึงวางธงผู้ใหญ่ไง ความจริงตอนเมาแม่งเพื่อเจอชีพหายห้าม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 เงินเดือน500,000ควยวะเฉลิมพลทับทิม โพสองไอ้คิงมันกินแฮปปี้ออเตอร์ทุกวัน ตรวจเยี่ยวขึ้นทุกแถบสาบานเลย ถ้าไม่ขึ้นให้อตัดตดโลน แบบไอ้คิงละให้มันตบเฉลิมพลทับทิมเทศ
ตามนั้นเลยครับ หลังจากที่ YOUNGJ ได้ทำการโพสต์เนี่ยชาวเน็ตก็ได้ทำการวิพากษ์วิจารณ์กันมากมายครับมีทั้งฝ่ายที่ให้กำลังใจ YOUNGJ และมีทั้งฝ่ายที่ด่า YOUNGJ นะครับก็เดี๋ยวเราไปหยิบตัวอย่างขึ้นมาอ่านสัก 2-3 คอมเมนต์กันดีกว่านะครับว่าเขาคิดเห็นกันยังไงดราม่าบ่อยจัดโอ้โหโคตรจริงอันนี้ โหอันนี้ยาวเหยียดเลยขออนุญาตใช้ AI แล้วกัน
อย่าว่าผมเยอะนะ พูดตามความจริงนะ ถามว่ามันดังจากเพลงผู้พันนะถูกไหม แต่มันทะเลาะทุกคนจริง ประทามอีกอย่างนะ ว่าคิงนู่นนี่นั้นลองตัดภาพทำไมเปียกอยู่แล้ว มีแต่ดีขึ้นมีเบนซ์ขับคิงให้ขับถูกปะ ถ้าคิงไม่ดีจริงนะ เปียกก็ต่ออย่ายิ้ม แต่เปียกชีวิตดีขึ้น เอกมิลซีแบงทำไมมีทั่วตลอด ย้ำว่าไม่ได้เป็นติ่งใครพูดตามเนื้อเผาว่าคนนู้นนี่นั่นสุดท้ายตัวเอง มานั่งเล่นยาหน้าคอมทะเลาะทุกคนตลกนะนะ
อันนี้ผมก็งงเหมือนกันนะครับ ไม่ว่า YOUNGJ จะไปอยู่วงการไหนเนี่ยก็มีเรื่องดราม่าอยู่ตลอดตลอดเลยนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะ ยาที่ใช้หรือว่าอะไรนะครับ โอ้อันนี้พูดได้ถูกมากนะครับ ผมไม่รู้นะครับว่าเบื้องลึกเบื้องหลังเนี่ยเขาได้ไปตกลงกันยังไงนะครับ แต่ว่า 80,000 เนี่ยพูดตามตรงโคตรเยอะนะครับสำหรับเด็กอายุ แค่ 20 ต้นๆนะครับ โอกาสนี้เนี่ยโอ้โหไม่ได้มีมาบ่อยๆ และYOUNGJเราเนี่ยหลบทุกโอกาส โอกาสมาเจหลบหมด โอกาสหมดเจตบต่อนะครับ ก็มาถึงตรงนี้เนี่ยก่อนที่เราจะไปเข้าสู่เนื้อหานะครับสำหรับใครที่ยังไม่กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ เรามีดราม่าและข่าวสารฮิปฮอปอัปเดตกันทุกวันนะครับ ไม่ว่าจะผ่านทางช็อตหรือว่าคลิปวิดีโอเต็มนะครับ กลับเข้าสู่เนื้อหากันต่อดีกว่านะครับ หลังจากที่YOUNGJได้ทำการไลฟ์สดและได้ทำการโพสต์ผ่าน Facebook เนี่ยทางด้านของ KingSoyer เนี่ยได้ทำการตอบกลับผ่านทาง stream ของมาลีนะครับ ก็คลิปอาจจะยาวนิดนึงก็เดี๋ยวเราไปรับชมกันดีกว่านะครับ
ว่าไงครับเพื่อน
ทำอะไรอยู่
นี่ไงเพิ่งเข้าเมืองมาเนี่ยเด็กแม่งลำอะไรเนี่ย หรอ
มึงส่งมาตัวของYOUNGJใช่ปะ
เออ
สอนมันมั่วไปหมดแล้ว จริงก็อย่างที่กูบอกมึงอะไรว่ากูไม่ได้อยากทำร้ายเด็กหรือว่าอะไร ถ้ากูพูดหรือว่าอะไรนะมันเอาจริงตัวกูโคตรหวังดีกับมันเลยนะ
อืม
กูก็งงเหมือนกันว่า มันเป็นบ้าเป็นบออะไรหลอนไปมั่วไปหมดแล้ว
เสียแม่งกูเห็นมันตั้งแต่ในคลิปอันนั้นแหละไอ้เหี้ย
น้องอ่ะมันอยากให้ผมอ่ะอยากให้ด่าก็แต่ผมไม่ได้เล่นด้วยไง ผมพยายามเงียบเพราะว่า โอ้ทุกอย่างมันมีแชทหมดทุกอย่างในการพูดคุยหรือว่าอะไร กับน้องมันอ่ะมันมีแชทหมดทุกอย่าง แต่ผมไม่ได้ออกไปหรือว่าไม่ได้พูดมันก็เดี๋ยวมีมาเรื่อยๆแหละเดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวมีมาเรื่อยๆแหละต้องการให้ผมแบบออกไปพูดอะไร
เอ้ยทำไมเรียกไอ้เลยวะไอ้สัตว์งงเลย เหมือนมันต้องการอะไรจากเราวะ
ดูเถอะ มันด่ากูมันยังทักมาหากูว่า อย่าลืมทำคลิปนะโอ้ย
เขาไม่อยากให้มึงทำคลิปด่าน้องมันวะเป็นเพราะอะไรอ่ะ
ไม่รู้มันเหมือนกัน จะไปพูดอะไรก็พูดไปเถอะพูด เล่นยาดมเคเฮียอะไรมันก็พูดไปเถอะคนแม่งหลอนไม่รู้จะทำอะไรเราได้มันก็
อย่างที่ได้รับชมกันไปเลยนะครับ
อย่างนี้แหละ
ฝั่งทางด้านของ KingSoyer และมาลีแทบจะไม่อยากตอบกลับหรือสนใจอะไรเรื่องดราม่าเลยนะครับ แต่ฝั่งของเจเนี่ยเหมือนไม่รู้ว่าจะหยุดหรือยังนะครับ ต้องรอดูกันต่อไปนะครับ เพราะว่าYOUNGJของเราเนี่ยหลุดและสุดตลอดนะครับ <laughs> แต่ยังมีอีกเรื่องนึงนะครับ เรื่องที่YOUNGJเนี่ยเกือบโดนยิงที่พัทยานะครับ แต่ว่า KingSoyer เนี่ยได้ทำการช่วยไว้นะครับ เรื่องราวเนี่ยจะเป็นมายังไงเดี๋ยวเราไปรับชมกันดีกว่านะครับ
คนเตือนอย่างเยอะอายขายขี้หน้าเขาชิบหายกูไอ้เหี้ย
ไอ้ที่คนจะมากระทืบน้องมันที่พัทยา
โอ้ย
อันนั้นจริงนะเพื่อน
อย่าให้กูเล่าเลย
ไอ้อันนั้นนะเพื่อนผมไปออกหน้าให้ด้วยนะต้องแบบ
จริงๆมาตั้งแต่วันแรกอะวิ่งเขามายิงที่บ้านอะ วิ่งขึ้นร้องวิ่งร้องขึ้นมา ให้ช่วย
อืมอันนี้เรื่องจริง
กูนี่ต้องโทรไปคุยโทรไปเคลียร์แล้วเจอรุ่นใหญ่ด้วยเจอรุ่นใหญ่ที่สุดในพัทยาเลยที่สุดในภาคตะวันออกเลย โอ้พาไปเคลียร์ พาไปขอโทษ แต่วันแรกยังไม่ได้รู้จักกันเลยนะเอาจริงๆเราจะบอกให้นะว่า ตัวเจอะยังไม่ได้เข้าครอบครัวพวกผมนะ อย่างมีแชทบอกหมดเลยว่า พี่ต้องพิสูจน์ให้พี่ต้องให้เราพิสูจน์ตัวเองแต่ว่าก็ เป็นอย่างนี้แหละ
ใช่
เอาจริงก็ไม่ได้โกรธน้องมันนะก็ยังเป็นห่วงน้องมันอยู่พูดตรงต่อให้น้องมันจะไปโพสอะไรหรือว่าอะไรก็ยังเป็นห่วงน้องมันอยู่ ยังเป็นห่วงน้องมันอยู่เพราะว่าผมไม่ได้ถือสากับคนที่ เป็นเด็กน้อยอยู่แล้วอะผมไม่ได้ถือสาอยู่แล้ว
ถ้าไม่มีคิงช่วยไว้เนี่ย YOUNGJ ของเราเนี่ยเกือบได้เหลือแต่ชื่อแล้วนะครับ ก็อย่างที่ได้รับชมกันไปเลยครับ ฝั่งของ KingSoyer และมาเรียเนี่ย แทบจะแบบไม่อยากจะมีเรื่องแถมยังหวังดีด้วยซ้ำไปนะครับ แต่ YOUNGJ ของเราเนี่ยโอ้โหสุดเหลือเกินนะครับ โอเคนะครับ ก่อนจะจบคลิปเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูเพื่อนเก่าเพื่อนรัก YOUNGJ อีกคนนึงนะครับ ได้ทำการตอบกลับหรือ reaction คลิปของ YOUNGJ ที่ได้พูดถึง KingSoyer และ KingSoyer ได้พูดถึง YOUNGJ นะครับเดี๋ยวไปดูกันดีกว่า
บอก ใช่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 ที่บอกว่าตบแฮปปี้อ่ะ ตอนนั้นกู ก็ดูละ มันโพสได้ประมาณ5 นาทีกูตกใจมากเลยนะ ที่มันโพสงั้นนะ กูตกใจนะ
คิดยังไงกับไอเจวะเพื่อนที่ทำอย่างงั้น
ทีเนี้ยกูไม่ได้กูมึงเข้าใจว่าถ้าเพื่อนไม่เตือนเพื่อนแสดงว่าไม่ใช่ เพื่อนถูกแล้วกูก็โทรไปหามันเพื่อน กูโทรไปบอกว่ากูก็คุยกับพี่คิงแล้วเพื่อนกูคุยให้กับพี่คิงนะกูถามแกแกก็บอก แกไม่ได้อยากทำอะไรมันเลยเฮียแต่มัน ไม่หยุดจริงๆอ่ะ กูก็บอกเจมันจะไม่เหลืออะไรแล้วนะเพื่อนจากที่เคยสร้างมาแล้วมันเคยยังมีอยู่ มันจะไม่เหลืออะไรแล้วนะ
โอเคครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ ก็ผม TalkShit ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ See you bro.